หลังจากที่ผมได้กรีดยอดตรงกลางที่มันยาวๆออกไปแล้วประมาณสัก 2-3 วันนะครับเนี่ยยอดใหม่มันก็จะออกมาโผล่มาแบบเนี้ยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง KaLaLand ครับ ท่านผู้ชมครับต้นมะพร้าวต้นเนี่ยผมปลูกเอาไว้ลงในถุงนะครับมันยังไม่มีกระถางทำเป็นมะพร้าวบอนไซ แต่ทีนี้ไม่มีเวลากรีดดูนะครับ ยาว ยาวอย่างนี้ทำยังไงให้มันเตี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับดูความยาวของ ลำต้นนะครับ ยาวขนาดไหน ทีนี้เราก็มากรีดเลยนะครับ มันจะมี2ต้นนะครับที่ผมเอาใส่ถุงไว้แบบนี้อันดับแรกเราก็กรีดเลยนะครับ กรีดเอาเยื่อข้างเนี่ยออก จะเห็นมีจุดสีน้ำตาลที่ใบนะครับแล้วใบแหว่งๆอยู่นั่นก็คือ ผีเสื้อมันมาวางไข่นะครับแล้ว ผมก็ได้ฉีดนะครับเอา น้ำบอระเพ็ดใบยาสูบฉีดใต้ใบมันก็หายไปนะครับมันก็ตาย ทีนี้เราก็กรีดไปนะครับกรีดเสร็จแล้วเดี๋ยวมาตัดยอดทิ้งเลยนะครับ ช่วงหลังนี่ผมย้ายงานนะครับทำงานเดิมแต่ย้ายที่ทำงานนะครับมันก็เลย เวลาว่างไม่ค่อยมีนะครับยุ่งเรื่องงานเลยไม่มีเวลาดูแลมันก็เลยยาวอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับแต่ว่าเราก็มีวิธีแก้นะครับแก้แบบที่ผมทำให้ดูเนี่ยนะครับ มันจะได้ไม่ยาวน่าเกลียดนะครับ ทีนี้ไอ้ใบยาวๆเนี่ยนะครับ ใบยาวๆนี่เราก็ตัดทิ้งเลย นะครับ ใบยาวๆนี่เราก็จับฉีกอย่างนี้
บางคนอาจจะถามว่าเอ้าไม่ฉีกได้ไหมตัดเลยได้ไหมตัดเลยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราตัดเลยเราจะไม่รู้ประมาณว่ายอดใหม่มันจะอยู่ประมาณไหนนะครับที่ฉีกนี่คือฉีกลงไปดูยอดใหม่ว่ามันถึงไหนนะครับเราจะได้ตัดถูกนะครับ
ฉีกเลย นี่นะครับ พอฉีกเสร็จมันก็จะอ้าออกอย่างนี้ไอ้ตรงกลางนี่ก็จะเป็นยอดที่ออกมาใหม่นะครับแต่นี่เดี๋ยวเราตัดทิ้งเลย ตัดทิ้งเลยนะครับ ตัดไอ้พวกเนี้ยทิ้งเลย ใบข้างนอกนี้ไม่ต้องตัดทิ้งนะครับ เหลือไว้นะครับ เหลือให้มันปรุงอาหาร อันนี้ก็ตัดแค่นี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวยอดกลางมันจะหัก นี่นะครับ อันนี้พอเหลือยอดกลางอยู่นะครับ เราก็ตัดนี่เลย นี่ นะครับ ส่วนใบนี้เหลือไว้นะครับ เหลือไว้ให้เขาปรุงอาหาร ช่วยปรุงอาหารจะได้ ช่วย ส่งอาหารมาให้ยอดใหม่ของเขาเนี่ยนะครับ ได้พุ่งขึ้นมาเร็วๆนะครับ ไอ้พวกเนี้ยการใบเนี่ยก็ ปล่อยเอาไว้ก่อนเพื่อให้มันประคองยอดใหม่ นะครับ แล้วระวังแมลงหรือว่าอะไรจะมากินยอดใหม่ด้วยนะครับ ถ้ากลัวก็เอาถุงพลาสติกใสๆหุ้มไว้นะครับ หลังจากที่ผมได้กรีดไปแล้วนะครับ เนี่ยประมาณสัก 2-3 วัน ยอดมันก็จะออกมา พุ่งออกมาแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ไอ้พวกนี้ก็ เอาปล่อยประคองยอดไว้ก่อนนะครับ กันยอดใหม่มันหักเดี๋ยวค่อย ปาดออกทีหลังนะครับ เนี่ย ประคองไว้ก่อน เพราะว่ายอดใหม่เขาไอ้ขาวๆเนี่ยมันจะอ่อนมากนะครับ ผมกลัวมันหักผมเลยเอาออกไม่หมดนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเหลือประคองเอาไว้เดี๋ยวพอใบมันกลายเป็นสีเขียวแล้วเราค่อยกรีดต่อนะครับ แล้วยอดใหม่เขาก็ ขึ้นมาเขาก็จะเล็ก อันนี้ผมยังไม่มีกระถางเอาใส่ถุงไว้ก่อนนะครับ เคลือบเงาก็ยังไม่ได้เคลือบ รอกระถางสวยๆมาแล้วค่อยใส่ อันนี้ <coughs> พอเรากรีดได้ประมาณสัก 2-3 วันแล้วนะครับ เนี่ย มันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ใบ ยอดมันจะเป็นสีขาวออกมาสั้นเลยนะครับ ทีนี้ต้นที่มันเคยยาวมันก็จะไม่ยาวนะครับให้เห็นจะชัด อย่างนี้ก็ปล่อยเอาไว้นะครับ ให้มัน ปรุงอาหารช่วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาออกหมดเลยการปรุงอาหารมันก็จะไม่ค่อยดี อันนี้ผมคิดเอาเองนะครับ เนี่ยหลังจากที่มันยาวๆนะครับ เราก็มาทำให้มันสั้นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้เดี๋ยวมันก็แก่แล้วก็แห้งไป ที่เหลือแล้วก็ มันก็จะเป็นต้นเตี้ยๆเล็กๆนะครับ ไม่สูงนี่นะครับสองต้นนี้ที่ผมลงให้ดูนะครับ ไอ้ต้นนี้กรีดไปประมาณ1 อาทิตย์นะครับ ผมกรีดตั้งแต่วันอาทิตย์วันนี้วันเสาร์นะครับ เนี่ย ยอดเขาจะดันออกมายาวแล้วก็จะเป็นสีเขียวแล้วนะครับ นี่อันนี้คือยอดใหม่นะครับ เนี่ยพอยอดใหม่ออกมาเจอแสงปั๊บเขาก็จะเริ่มเขียวอย่างเงี้ย นะครับ แล้วเขาก็จะไม่ยาวนะครับ อันนี้ที่ลงให้ดูที่เพิ่งกรีดไปนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เขาจะออกมาอย่างเงี้ย
สองต้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยที่ผมได้กรีดเอาไว้นะครับ ต้นนี้ก็ประอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ต้นนี้ ที่ว่าเพิ่งกรีดให้ดูนะครับเนี่ย ยอดมันก็จะเริ่มดันขึ้นมาขาวๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะยาวยาวแบบต้นนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมะพร้าวบอนไซเรามันก็จะไม่ยาวนะครับก็จะเตี้ยไปตาม ที่ว่าเราปาดเอาไว้ตัดเอาไว้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องKaLaLandนะครับเพื่อนๆครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ